สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Socialcam นะครับ วันนี้ก็จะบอกว่ามาดูหนังคนเดียวนะครับ อยากดูมาก เรื่องนี้ฮะ อ่า เรื่อง Divergent Divergent ไม่รู้ออกเสียงถูกหรือเปล่านะครับ เอ่อ คนรอบกายไปไหนหมด ไม่มีครับ ไม่มีใครว่างเลย เพื่อนก็ไม่ว่างนะครับ อ่า ใครทุกคนที่อยากชวนมาก็ไม่มีใครว่างเลยนะครับ น้องก็ติดต่อไม่ได้ขาดหายไปเลยนะครับ น้องปิงปองนะ ก็ เอ่อ นี่แหละครับ ชีวิตคนโสด ในเมื่อเพื่อนไม่มีเพื่อนไม่ว่าง ก็มาดูคนเดียวก็ได้เนาะ จริงๆดูคนเดียวหลายครั้งแล้วล่ะครับ แล้วก็บ่อยแล้ว แล้วก็เริ่มชินแล้วแหละว่าต้องมาดูหนังคนเดียวเนี่ย มันเป็นความรู้สึกอารมณ์ที่อาจจะเหงาๆนะ แต่ว่าเดี๋ยวเข้าโรงก็หาย เอาเป็นว่ามาระบายความรู้สึกส่วนตัวเล็กน้อยให้ฟังครับ ก่อนดูหนังนะครับ ก็เดี๋ยวไปละ เข้าโรงละ บ๊ายบายครับ ใครที่คิดว่าเธอดูหนังคนเดียวเนี่ย บอกเลยว่าเธอเป็นคนที่เจ๋งมาก บ๊ายบายครับ